บอททอย Open Box ครับ หรือบอททอยเปิดกล่องนั่นเองนะ รายการที่จะนำของเล่นที่เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ย มาแกะกันตรงนี้มาเล่นกันตรงนี้เลย อ่า โอเค แล้ววันนี้ก็ได้พัสดุมาอีกแล้ว อ่า ปั๊บ กล่องประมาณนี้กล่องเบอร์บี้ อ่า จากไปรษณีย์เนาะ อ่าฮะ ถือว่าแพ็คมาดีนะครับผม อ่า ไม่มีรอยเจาะรอยขูดรอยอะไร มีกระแทกนิดๆหน่อยๆ อ่า ไม่เป็นไร คัตเตอร์ ตัดเสีย อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ เวลาทำรายการไม่เคยจดบันทึกตัวเองรายการตัวเองไว้เลย ปั๊บ ไม่ห้าก็หก อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่ง อี พี ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพบคลิปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า <coughs> เปิดกล่องมาแล้วปุ๊บ อ่า เป็นกระดาษนะครับผม กัน กระแทก แล้วก็บับเบิ้ล ห่อมาโอเค กล่องไม่ใช้โยนทิ้งไป นะครับ อ่า คนดูคงแบบเบื่อละ แล้วอีนี่เกาะเหล็กอีกแล้วเหรอ ไม่คิดจะซื้อรายอื่นมาเปิดกล่องกันบ้างเลยเหรอ <laughs> ไม่นะครับ ไม่ ซื้อนะครับ แต่ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีที่ไม่ใช่เกาะเหล็กกลับมาแล้ว คือแต่คือช่วงเดือนเนี้ยจะเน้นเกาะเหล็กซะมากกว่า ไปเจอมาเยอะก็เลยจัดมาซะหน่อย นะ จริงๆก็ไม่หน่อยอ่ะ ถ้านับ อี พี เกาะเหล็กเปิดกล่องมา ของบอททอยเปิดกล่องก็โอ้โห สามสี่ อี พี ได้แล้ว ก็ไม่น้อยนะ เดือนนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ สำหรับงานเกาะเหล็ก อ่า มาแล้ว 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 แท้แดม นะครับผม Mask Rider จี โฟร์ อ่าฮะ เหลืองมาเชียร์ ข้างในทองวิ่งวับเลย เดี๋ยว ตั้งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ตั้งได้เปล่า ตั้งไม่ได้อีก ตูดตั้งไม่ได้ เฮ้ย ตั้งสิ กล่องเล็กกว่านะครับผม กล่องเล็กกว่าตัวของ อ่า จี ที นะครับผม นะ เพราะตัวนี้จะไม่มีฐาน เอ๊ะ อี พี ที่แล้วที่เป็น จี ที นะครับผม นึกว่าทำไมมันถึงยาวนะ อุปกรณ์เยอะหรือเปล่า เปล่าไม่ใช่เลยนะครับผมมีฐานแถมมาให้ด้วย เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะ นี่ตัว G จี โฟร์ นะครับผม อ่า เป็นตัวที่ออกใน The Movie ของ อากิโตะ นะครับผม ออกมาแค่นั้นแหละครับผม แล้วก็ตัวชุดเกราะจะมีบทบาทอีกทีนึงใน นิยายของ Mask Rider อากิโตะ นะครับผม ที่ว่าชุดเกราะ จี ที จี ที เอ็กซ์ เสียนะครับผม แต่ ตัวของ จี โฟร์ ไม่เสียนะครับผม แล้วเอาไปสวมก่อน ก็ใช้ตัวของ จี โฟร์ แต่หัวเป็นของ จี ที เอ็กซ์ ก็กลายเป็น อ่า จี โฟร์ เอ็กซ์ ไป ก็ออกแต่ในนิยายนะครับผมแล้วก็ออกในซีรีส์ของ เอส ไอ ซี มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ อ่าก็จะบอก action ต่างๆ บอกทำอะไรได้บ้าง นะครับผมอาวุธเขาถ้าไม่ตายเขาจะเป็นปืน missile สี่นัดนะครับผมที่ดีเคดเขายืมมามาใช้นะครับผมสู้กับมัดเรเดเจเนาะอ่าถ้าใครได้ดูหรือดูทันกัน อ่ะ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์กล่องก็ถือว่ามือสองนะครับผมมือสองอีกแล้วเพราะว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยหาซื้อไม่ทันอ่ะ <laughs> กล่องเย็นนิดนึงอ่า เขาแกะกันทางไหนเขาแกะกันข้างบนมาให้เราแล้ว หรือเปล่าเฮ้ยมีเทปใสแปะเอาแล้วเขาแกะกันตรงไหนหรือเขาแปะใหม่ให้เราอ่าไม่เป็นไรเราแกะจากด้านล่างดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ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  ตามซีรีส์เกาะเหล็กครับเหมือนเดิม ข้างหลังนะครับผมเป็นปัญหามากสำหรับการเอากล่องเก็บใส่ไว้ที่เดิม นะ กระดาษฟอยล์ทองกับคู่มือ นะครับผมภาษาญี่ปุ่น ล้วนจะอ่านยังไงวะเนี่ย ครับผม บอกวิธีประกอบนะครับผมซึ่งไม่อ่านครับเกะกะ มาด้นสดกันเองดีกว่าในกล่องมีอะไรมาให้เรามั่งตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นนะครับผมคือเขาประกอบมาให้เรา เราเลยนะเป็นชุดเลย ขอโทษครับ อ่าเป็นชุดมาให้เรา แล้ว เนี่ยตัวนี้จะไม่เหมือนของชุดตั้งแต่เบสนะครับผมหรือคุกอีตั้งแต่วิวคิผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ย คว่ำก็ไม่ตกนะจะไม่มีแผ่นพลาสติกมาครอบอีกทีหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาอาศัยการบีบรัดของพลาสติกขึ้นรูปเหมือนวางแล้วใช้ความร้อนดัดให้มันจับนะครับผม เวลาจะเอาออกมาเนี่ยคือต้องใช้นิ้วเนี่ยกดข้างหลังดันออกมาซึ่งมันก็จะเด้งไปข้างหน้าแล้วมันก็จะหายนะครับผม อ่าฮะ มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมก็จะมีตัวนี้เทปใสปิดอยู่นะครับผมเอ๊ะหรือมือหนึ่งวะ ไม่เคยแกะมาเลยเทปใส เทปใสปิดกันตกนะครับผม ฮะ แล้วก็มีปืนแล้วก็อาวุธ missile ของเขา อยากได้ missile มานานแล้ว ดูซิ หัว missile ถอดได้หรือเปล่า อ่าถอดได้นะครับผมตัว missile ถอดได้เนาะ อ่าแล้วก็จะมีคีบตัวนี้แสดงว่าเอาไว้เล่นกับคีบตัว สี่ตัวนี้ เอาไว้ประกอบในกรณีที่เราทำเป็นเหมือนจัดท่า action ยิง missile ออกไป อ๋อแสดงว่าถอดได้ทุกลูกเลยสิเนี่ย ลองถอดดู ปั๊บ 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 อ่ะ ถอดได้ยันชุดเนี้ย ถอดทำไมวะ โอเค เดี๋ยวใส่เก็บไว้ก่อน โอ้ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันก็สับลูกเล่นกันได้เนาะ อาจจะเอาลูกล่างมาไว้ลูกบนก็ได้ ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ อ่าฮะ ในส่วนของตัว missile อ่ะ เก็บไว้ วางไว้ก่อน ตัวนี้ผมก็ขอไม่ ไม่แกะดีกว่าเนาะ ให้มันอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นดีกว่า อาวุธที่ให้มาเป็นปืน น่าจะเป็นปืนรุ่นเดียวกับตัว G นี่ป่ะ จี ที ป่ะ คล้ายๆกันเดี๋ยวผมเอาของ เอาของ จี ที มาเทียบดีกว่า อ่า ตัวนี้เป็นตัวปืนที่ผมแกะมาจากกล่องของตัว จี ที นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปืนที่แกะมาจากกล่องของตัว จี โฟร์ ตัวเดียวกันเลย แม่พิมพ์เดียวกันเด๊ะๆเลยนะ แม่พิมพ์เดียวกันเลยอ่ะ สีลงสีเหมือนกันด้วยนะครับผม แสดงว่าเอ่อเล่นกันได้มีปนกันบ้างแหละคราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ จี โฟร์ เขาเป็นพระเอกดีกว่า มาดูตัวของ จี โฟร์ ไม่ชอบเลยนะครับผม เป็นพลาสติกหนีบอะ แล้วมันทำให้ โอ้โห มันแกะยากมากอะ กว่าจะได้แกะได้แต่ละส่วน กลัวพังไม่ใช่อะไรหรอก เราไม่น่าเอาอะไรไปบีบหุ่นมัน อย่างนี้ ดูสิ โอ้โห แน่นจริงๆ ปั๊บ นั่งก่อนนะ ปั๊บ ส่วนในเรื่องของ จี โฟร์ ใน The Movie ก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับผม นะ ก็ทำไมถึงเป็นตัวร้ายได้ เป็นตัวดีหรือยังไงนะครับผม ชุดเกราะลูกเล่นเนี่ยจะเหมือนของตัว จี ที เอ็กซ์ เออ G จี ที เฉยๆนะครับผมไม่มี X เนาะ จี ที เอ็กซ์ ผมยังไม่มี อ่า เหมือนกันเลยทุกอย่าง แต่จะมีความลักษณะเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับผม ตัว จี ที เนี่ยจะเป็นตัววงกลมซะส่วนมาก จะเป็นทรงโค้งทรงงอมากกว่า นี่ แล้วจะมีสัญลักษณ์ของตัว จี โฟร์ นะครับผม ฮะ เป็นสติกเกอร์แปะไว้นะครับผม ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์นะ ไม่ใช่การทำสี เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผม ไหนมีเซอร์ไพรส์ไหม มีแตก มีหัก มีอะไรไหมฮะ ก็พับประมาณนี้ เออหลุด ข้างหลังเปิดได้ เปิดถอดแบตได้เหมือนของ อ่ จี เอ อี จี ที นะครับผม เสียบแล้วก็ประกอบได้ อ่าฮะ แสดงว่าคลิปนี้ไม่มีคลิปประกอบร่างอะสิ เพราะเขาประกอบมาให้เราแล้ว อืม ก็ดี ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ตัวตระกูล G จี ที เนี่ยนะครับผม จะเป็นชุดที่ว่าชุดเกราะเนี่ยจะเปิดประกอบมาจากข้างหน้านะครับผม แต่นอกนั้นอ่ะสังเกตพวกงานเกราะเหล็กอ่ะ จะเป็นการเป็นประกบไว้ด้านหลังมากกว่านะครับผม ซึ่งการออกแบบอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม หนึ่งลดปัญหาเรื่อง แผงหลังนะครับผมจะได้มีพื้นที่เก็บรายละเอียดได้มากขึ้น สอง แล้วก็ ทำให้เหมือนในซีรีส์นะครับผม เพราะในซีรีส์เขาก็จะใส่อย่างนี้แหละ นะครับผม ใส่ขึ้นไปแล้วก็ปิดด้านข้าง อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ นะครับผมกล้องไม่โฟกัสเลยสำหรับตัว อ่า จี โฟร์ ปั๊บ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว จี โฟร์ ของเรานะครับ อันนี้คือผมเอามาลองยืนเทียบดูกับตัว อากิโตะ และตัว จี ที นะครับผมสรุปได้ว่าความสูงตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะเนี่ยตัว จี โฟร์ อ่าสูงน้อยกว่าเขาเลยนะครับผมไม่รวมเขานะเพราะเขามันยาวแบบเด่นมากเลย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมหากใครสนใจตอนนี้ยุคนี้นะครับผมยุคนี้พศนี้ก็ยังพอหากันมาเล่นกันได้อยู่นะครับผมแต่ยังจะหายากอยู่อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าคนไม่ชอบไม่อะไรหรือยังไงก็ เล่นรายอื่นแทนได้นะครับผม อ่ะหากมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมบอททอย อาร์ The Watcher Channel สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี